การดูแลเซลล์ผิวจากภายในนะคะ เซลล์ผิวเราเปรียบเสมือนผลแอปเปิลถ้าสมมุติว่าเราดูแลให้วิตามินให้อาหาร แล้วก็ให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นฉ่ำน้ำมันก็จะเหมือนผลแอปเปิลที่เต่งตึงฉ่ำวาว แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูแลจากเซลล์ผิวจากข้างในทำให้มันแห้งกร้าน มันก็จะเหมือนผลแอปเปิลที่แห้งเหี่ยว และเกิดปัญหาต่างๆ เช่นริ้วรอยหรือร่องลึกตามมาได้ค่ะการดูแลผิวขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องทำเลย เปรียบเสมือนการทานข้าวทุกวัน ก็คือการใช้ Skincare หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะกับผิว และเหมาะกับปัญหาของผิวแต่ละคนนะคะ ขั้นต้นเลยเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ใสที่สุด ไปหาสิ่งที่ข้นที่สุด สิ่งที่ใสที่สุดเช่น essence หรือว่าน้ำตบเนี่ยเราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ 1 เป็น hypoallergenic หรือว่าไม่แพ้ 2 คือมีความชุ่มชื่นและสามารถเก็บกักความชุ่มชื่นในผิวของเราได้ ในเซลล์ผิวเราจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าสารไฮยาลูรอนหรือว่า hyaluronic acid นะคะ สารตัวนี้จะเปรียบเสมือนเจลที่เก็บความชุ่มชื่นไว้ในเซลล์ผิวเรา ให้เซลล์ผิวเราเนี่ยเหมือนผิวแอปเปิลที่เต่งตึง ผลิตภัณฑ์หรือว่า Skincare ที่ผสมสารไฮยาลูรอนมากถึง 8 ชนิดเนี่ยจะยิ่งทำให้มันเก็บกักความชุ่มชื่นในเซลล์ผิวเราให้ได้มากขึ้นค่ะ และสารไฮยาลูรอนเนี่ยเป็นสารเดียวกันกับที่ใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็น skin booster หรือว่าเป็นฟิลเลอร์ที่เราฉีดร่องแก้มหรือว่าริ้วรอยต่างๆ เมื่อเราเลือกผลิตภัณฑ์ essence หรือว่าน้ำตบที่เหมาะสมกับผิวเราได้แล้วเนี่ย เมื่อเราตบและกดลงไปที่ผิวหน้าของเรานะคะ จะเกิดภาวะ bouncy effect หรือว่าภาวะผิวเด้ง จะเสมือนมีฟิล์มเคลือบที่ผิว แล้วก็จะทำให้ผิวอิ่มน้ำฉ่ำวาวและดูชุ่มชื่นค่ะ นอกจากเรื่องของความชุ่มชื่นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจาก CBD เพื่อลดการอักเสบหรือว่า anti inflammation และยังมีสารสกัดจาก Snowbell ซึ่งสาร Snowbell เนี่ยเป็นดอกไม้มหัศจรรย์จากเกาะเชจู สารสกัดจาก Snowbell มีคุณสมบัติเด่นๆ 4 ประการด้วยกันนะคะ อย่างแรกมันเป็น whitening ที่ดีมาก อย่างที่ 2 คือมันลดการอักเสบหรือว่า anti inflammation ซึ่งเอาไปผสมกับ CBD ก็ยิ่งลดการอักเสบ ซึ่งการอักเสบเนี่ยก็เป็นปัญหาหลักของผิวเช่นกัน อย่างที่ 3 มันเป็น anti aging หรือว่ามันชะลอวัย และอันที่ 4 เป็น cleansing ตามธรรมชาติ และเป็น antioxidant ที่ดีค่ะ